หลวงปู่แก้ว วัดเครือวันพิมพ์นิยม สวยที่สุดในโลก หลวงปู่แก้ววัดเครือวัน สวยที่สุดในโลกหลังแบบท่านผู้ชม เพราะเก่ายุคต้นท่านผู้ชม หลังคาบกะลาขึ้นท่านผู้ชมจุ่มลัก ไม่ได้จุ่มลักคุกลัก พระองค์นี้คุกลัก ไม่ได้จุ่มลัก สายเงินสายทองเห็นชัดเจนท่านผู้ชม นี่เหนือกะลา คาบกะลาขึ้นท่านผู้ชม คาบกะลาชัดเจน หลวงปู่แก้ววัดเครือวันเหนือกะลา ชมสวย ผิวธรรมชาติ ท่านผู้ชมเนื้อธรรมชาติ หลังแบบท่านผู้ชม หาดูได้ยากมีอยู่สององค์ท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่ง มีข้อปอกแขนด้วยสม นี่ปอกแขนมี มีปอกแขนด้วยมองชัดเจนเนี่ย มีสององค์ ตรงด้านซ้ายปอกแขนชัดเจนนะผู้ชม ขององค์พระ สวยที่สุดในโลก สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่ง จบเพียงเท่านี้สวัสดี